ก็ทักทาย FC ทุกคนนะครับผมสำหรับเย็นวันที่ 23 นะครับ แนวทางของสตาร์ VIP กาชาดนะครับ ประตูชัยนะ เมื่อวานสตาร์ VIP 50611 นะครับ หลุดนะครับ ส่วนกาชาด72167 นะครับ ก็หลุด 72167ไปที่ประตูชัย 70436 ปาด3มานะครับทำไมไม่มี438นะมันเกือบแล้วนะผมจับ438ออก436นะครับ นะ36ออกใช้เลย นะเข้าเด่น3นะ43มันมา100กับ10เลยนะครับ สันติภาพนะครับ87569นะ87เหรอเข้าบนเข้าล่างเลยนะเด่นนะ69 95ไม่มา <laughs> จับไม่ถึงนะมี85 95 96กับ87อ่ะ <laughs> ประชาชน55814เอาก็ไป เนี่ยเมื่อเช้านี้ผมมึนเลยไหม ผมมึนประตูชัยนะ ประตูชัยคือเด่นมันมาแต่มันจับแบบ คุกคิกคุกคิกจะถึงไม่ถึงก็ขาด55เนี่ยไม่ได้จับเบิ้ลมันมา55 814นะครับเนี่ย3ตัวเนี่ยผมจับ4 4 5 1มันออก814คิดดูดิ แล้วมันมาเบิ้ล55โอ้54 51ไม่มา59 50แล้วเน้นถูกตัวเลยนะมาเบิ้ลนะเอาไปเอ็กตร้าล่ะ เอ็กตร้านี่46759เอาอีกละ เด่น9ผมมานะครับมาที่59นะครับ759ดูเขากวนไหม97ผมมีนะ96ผมมีนะแต่เขาแยก46ไปออกแล้วก็ออก759มาหลัก ร้อยเลข7ไปออก59 96มี ดูว่าเขากวนไหมประตูชัยสันติภาพประชาชนเอ็กซ์ตร้าคือเด่นมาหมดนะครับ เด่นมาหมดไม่หลุดเลย แต่ถ้าไม่เบิ้ลก็ขาดกับเกินนะครับ ไม่เบิ้ลก็คือขาดกับเกิน สี่รอบนี้เอาแต่สายเหนื่อยนี่รอดหมดนะครับ อ่ะ วันนี้คงไม่เล่นตลกนะครับ คงไม่เล่นตลกกับผมอีก ขำมากเลยเห็นผลออก อ่ะมาดูสตาร์ VIP นะครับสตาร์ VIP วันนี้ผมได้เด่นไว้ที่12นะครับ12 13 14นะครับ22 23 24เมื่อวานเบิ้ล6 1 1 3ตัวนะครับ214นะ ให้เด่นที่1ก็แล้วกัน12 14เบิ้ล22 24อ่ะ กาชาด กาชาด ก็เด่นที่12เหมือนกันนะครับ ตัวเจาะ18 19 10 28 29 20ครับ ส่วนชุด3ตัวนะครับ829เน้น2ครับ28 29 19ประตูชัยนะครับ ประตูชัยเด่นที่34คอยดูจะเล่นตลกโคมอีกปะ <laughs> ของพรุ่งนี้นะครับ 24/10นะครับ 24/10นะครับ 24/10นะ 24/10กาแฟยามเช้านะครับ นะจะต้องหวานมันเข้มข้นนะครับ34ประตูชัย34มี3อะไรบ้าง36 37 38 46 47 48นะครับ3ตัว4 3 7นะครับนี่เม็ดนี้เลยนะชอบมาคู่นะ3กับ4เนี่ย4 3 7 4 7 3 8 4 3 8ก็ได้ <laughs> สันติภาพนะครับผมให้เด่นไปที่56นะครับตัวเจาะนะ56 57 58 59 67 68 69นะครับ 3ตัว568 568เน้นที่6 68 67 56 58โอเคประชาชนล่ะประชาชนจะเด่นที่81นะครับ89 80 81 19 10 11 3ตัว180 80 81 89 เอ็กตร้าเด่นที่01นะครับนี่ไล่ใกล้เคียงมาตรงนี้นะตัวเจาะ06 07 08 16 17 18ครับ3ตัว607อ่ะก็ให้เม็ดนี้ไป06 07 16 17ประมาณนี้ครับอีกชุดหนึ่ง617ได้นะเอ็กตร้า ชอบปะ อ่ะแถม617ก็แล้วกัน นะครับสำหรับใครที่ ตามเอ็กตร้าอยู่ก็ขอให้โชคดีนะครับผมอ่ะ6กระดานนะ ไรตั้งแต่คืนนี้4 ทุ่มยัน เช้า ที่ 8:30 นนะครับเอ็กตร้าครับผมโชคดีครับ